โดนแล้วครับ โดน ได้ผลนะฮะ ใช้ดีด้วยนะครับนี่เอาจนได้นะเหยื่อ limited นี่ครับ เอาเรื่องกลับมาอีกแล้วนะครับกับหมายชะโดนะครับหมายชะโดเดี๋ยวเราวันนี้จะมาลอง test เหยื่อนะครับ แล้วก็มาลอง ดูว่าปลาชะโดยังจะกัดอยู่หรือเปล่านะครับ โดยใช้นี่ครับเหยื่อ ลูกผสมนะครับเชื่อว่าเป็น limited edition นะครับ เป็นตัวเดียวในโลกนะนี่เดี๋ยวให้ดู action มันนะครับ เห็นไหมเห็นไหม นี่ครับ ดูไหมนะครับนี่ ดู action ให้ดู action นะครับนี่ เดี๋ยวไปลองครับลองกับปลาชะโดนะครับอันนี้เป็นเหยื่อฟลายนะครับที่ทำเองนะครับเป็นมีตัวเดียวในโลกนะครับ เริ่มไปเลยครับตัวนี้ เหยื่อ Limited Edition นะครับ มีตัวเดียวในโลก หวังว่าจะได้ผลนะครับ เบานะครับเหยื่อเบา ขึ้น จีบตรงนี้ครับ โดนแล้วครับ โดน ได้ผลนะฮะ ดูนะครับได้ผลนะครับ เหยื่อ limited นะครับปลาช่อนนะฮะ โดนปลาช่อนนะครับ ไซส์ดีด้วยนะครับนี่เอาจนได้นะเหยื่อ limited ปลาช่อนไซส์สวยนะครับ โอ้กิน สัมผัสนี้ตึงมือฟุตวิ่งเลยนะครับ ดู ปลาช่อนไซส์งามนะครับ กับ เหยื่อ อ๋อเดี๋ยวนะครับดิ้นอยู่ยังดิ้นอยู่ เหยื่อ Limited Edition ตัวนี้ครับ Limited Fly นะครับกับปลาช่อนไซส์ตึงมือนะครับตอนแรกคิดว่าชะโดนะครับ นี่ฮะ ปลาเคี้ยวๆนี่เอาอยู่นะครับ ปลาของนี้เคี้ยวมากนะครับ นี่ครับ เอาเรื่อง